โอเคตอนนี้เราจะเข้าเมืองขอนแก่นกันแล้วนะครับผมอีกประมาณสิบเอ็ดกิโลก็ถึงที่หมายของเราเลย อันนี้น่าจะเป็นสามแยกท่าพระนะโอ้ ตอนนี้ผมขี่มาประมาณเกือบน่าจะสามชั่วโมงอ่ะสามชั่วโมงพอดี ก็รู้สึกปวดตูดหน่อย
ขับตรงไปตลอด บนถนนหมายเลขสองร้อยแปดแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสอง
ตอนผมมายังไม่มีถนนข้ามทางรถไฟ ก็เลยงงๆนิดนึง ตอนนี้มันมีเออสะพานข้ามทางรถไฟ เดี๋ยวว่าสิบเอ็ดกิโลป่ะเดี๋ยวพาไปถึงที่หมาย แต่ผมก็ยังจะไม่เข้าไปตรงนั้นนะจะรอน่าจะรอแฟนผมก่อน รอเพื่อนมากับแฟน ขับรถเก๋งตามมาน่าอีกจะรออีกประมาณเกือบชั่วโมงเลยครับเพราะว่า ใช้ความเร็วไม่ได้เหมือนมอเตอร์ไซค์นี่ผมก็ไม่ได้ขี่เร็วนะผมก็ค่อยๆขี่มา แต่รถมันแรงอ่ะ <laughs> โอ้โหร้อนมาก เออ จะรถติดยาวเลย โอ้ยปวดแขนปวดแขนปวดดาก โอ้ขี่ไม่ได้อย่างเงี้ยสองร้อยกว่าโลนะ ถือว่าเราก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็ไปขี่ไปเชียงใหม่เลย <laughs> เอาเรื่องนี้นะ รถใหญ่เยอะมากครับ เส้นทางคมนาคม เส้นทางขนส่ง อีกเก้ากิโล ออกซ้ายอยู่อะ มีแต่รถใหญ่รถพ่วงทั้งนั้นเลย รถนี้จะออกซ้ายมันไม่ได้เลย โอ้ยปวดตูด ออกมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรกันเลยนะ ออกขวาไปเลย รถเราเสียงดังหน่อยก็นี่แหละได้เปรียบ ใครมาเขาก็ระวังเรา แคบเลยไปได้ไหมเนี่ย ไปได้สบายมุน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 สายมุดชึบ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  ZX25R ก็มุดดีเหมือนกันนะเนี่ย กูว่าอยู่ศรีเกษไม่ได้มุดเลยรถไม่ได้ติดเหมือนขอนแก่น เนี่ยเพิ่งได้มามุดอยู่นี่แหละคลิปแรกเลยที่ได้มุดหน่อย มันติดมันก็เลยนานเนี่ยนะ โอ้เหม็นขี้หมู ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ อ่ะไปมุดสายมุด ชุบชุบชุบ โอ้นี่ไงขี้หมูตรงนี้ไงเหม็นจิ้มหายเลย โอ้ยโล่ง แซงรถขนหมูมาแล้ว ออกควันเลยนะ มันติดอะไรเนี่ยมันติดด่านหรืออะไรเนี่ย ทำไมรถติดอย่างเยอะเลยวันเนี้ย ขอมุดเนี่ยนะ อีกแปดกิโล ไกลอยู่มันเหมือนกันนะครับถ้ามันติดอย่างเงี้ย รถจ้างติดเลย อืม ก่อสร้างป่ะ ถ้าอย่างงี้คน มาทีหลังโคตรติดเลยแหละตอนนี้ แฟนผมน่าจะรอเป็นชั่วโมงอ่ะกว่าจะมาถึง อีกเจ็ด เจ็ดกิโล ไกล อย่างไกลเลยแหละถ้าติดอย่างเงี้ย มันติดอย่างนี้ทุกวันเลยไหมวะเนี่ย ผมว่าผมน่าจะเข้ามาผิดทางกันแล้วมั้งเนี่ย แล้วขึ้นสะพานแน่เลย ใช่ไหมวะ นี่ไง นู่นต้องไปขึ้นสะพานไปทางนู้น อ้าย เดี๋ยวไม่เป็นไร มันมีที่ไปได้เหมือนเดิม โอ้ยทั้งรอทั้งรถติด หกกิโลนะ โอ้ยปวดดาก เพราะว่าเริ่มยิ่งใกล้จะถึงยิ่งปวด อืม ต้องไปเลี้ยวข้างหน้า มองไม่ค่อยเห็นแดดมันส่อง น่าจะเป็นแยกหน้านี้แล้วครับ เข้ามาในเมืองเลย ใช่ไหม เลี้ยวไปก่อนเว้ย น่าจะนี่แหละ ใช่นี่แหละ เลี้ยวขวาไปก่อน ครับผมก็สลับใช้คลิปบ้างใช้กำคาร์ดบ้างนะครับ เดี๋ยวเราออกขวาไปนิดหนึ่ง
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเหล่านาดี
เฮ้ยตรงนี้ชิดอีก อ่ะขวานี่เราได้ ไปกับต่อแถวกับแก๊ปฟู้ดเลย อ่าใช่ตัวนี้โอเค เออ อีกสองกิโลนี่ถึงละ ไป ทางรถไฟ โอ้ย จะไปเลี้ยวซ้ายข้างแยกหน้า เหลือหนึ่งกิโลหนึ่งจุดห้ากิโลนะ ผมเปิดจีเลย น่าจะแยกข้างหน้านี้ เลี้ยวซ้ายตามรถตู้นะ
ซ้ายเข้าบนถนนหน้าเมือง
ใช่ มาเลี้ยวเป็นสายนี้น่าจะถึงเลย
ขับต่อไปบนถนนหน้าเมืองอีกแปดร้อยเมตร
นี่เราเราจอดรอดีกว่าเว้ย จอดไปกินกาแฟรอดีกว่า โอเคน่าจะถึงแล้วแหละครับเดี๋ยวผมยังไงผมก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะเนาะ ว่าผมจะโอเคขายได้ราบรื่นอะไรยังไงไหม ป้าเดี๋ยวเจอคลิปเป็นคลิปต่อไปครับผมวันนี้ผมขอแบบพักรถพักร้อนก่อนนะ เฮ้ยร้อนมากจน จอดตรงนี้น่าจะไม่เป็นไร ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ